สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ พามาดูมาช็อปนะคะ ผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาผ้าที่ขายดีที่สุดนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอเครื่องสองตะกอผ้าดีผ้าพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าได้ใช้แล้วติดใจมากๆคุณลูกค้าขากับผืนนี้อีกหนึ่งเฉดสีมาใหม่ล่าสุด สีเทาอมฟ้าคุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้าลายเกสรสีเทาอมฟ้าลายเกสรคุณลูกค้าขาที่คุณลูกค้านะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีมากคุณลูกค้าขาขอบอกเลยว่าเนื้อผ้าดีมากๆค่ะ นุ่มผิวมากๆนะคะ คุณลูกค้านำไปอัดผ้ากาวนะอัดผ้ากาวเพิ่มเติมจะทำให้ผ้านะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวมากๆคุณลูกค้าขากับผืนนี้เลยคุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้า สีเทาอมฟ้าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูดีดูแพงเลิศหรูอลังการมากๆคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ผ้าเฉดสีฟ้าอีกหนึ่งลายแนะนำในวันนี้คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอที่ทางร้านนะคะนำมาจัดจำหน่ายขายอยู่คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ กับลายใหม่ล่าสุดค่ะ ลายเกสรสีเทาอมฟ้าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ละมุนตามากๆคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบสีเข้มๆคุณลูกค้าชอบความพาสเทลมีความพาสเทลมีความสวยหรูเรียบหรูดูดีคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดีงามมากๆสำหรับผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนุ่มผิวพรีเมียมสุดๆให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้เลยค่ะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้าค่ะกดติดตามกด subscribe รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าของแถมที่ทางร้านของเรานะคะจัดโปรนะคะร่วมกับผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนคุณลูกค้าขาเป็นถุงผ้าค่ะมีถุงผ้าขาวม้าใบใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาสามารถใส่กระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมก็คือ เอ สี่ ได้ห้าร้อยแผ่นนั้นเองคุณลูกค้าขาใบใหญ่มากๆเลยคุณลูกค้าค่ะยังไม่พอค่ะวันนี้เราต้องมีกิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้คุณลูกค้าฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเลือกให้เนาะเพราะว่ามีหลากหลายเห็นไหมคุณลูกค้าขายหลากหลากหลายลักษณะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเลือกให้ละกันนะคุณลูกค้าขาจะได้ถุงผ้าแล้วก็ได้กิฟต์น่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีเลยวันนี้กับโปรโมชั่นนี้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากซื้อหนึ่งชิ้นแบบนี้แถมฟรีนะคะรับของแถมสองอย่างแบบนี้ไปเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะชื่นชมชื่นชอบนะคะรับผืนนี้บอกว่ารับนะคะผ้าไทยลายเกสรสีเทาอมฟ้าค่ะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะกดติดตามกด subscribe รับสิทธิ์จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะ